จั่นแก่ๆนะครับ จั่นแก่ๆเนี่ยจะให้ กลิ่นหอมของชาเหมือนโสมมากนะครับ เห็นชงนะครับ ใช้ชงอยู่นะครับ น้ำชาที่ได้นะ สวัสดีครับทุกท่านครับ สมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮของเราทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับ จั่นของภูพานเฮสวยๆครับ จั่นใหญ่ๆอวบๆนะครับ ปกติไม่มีใครบ้า ผมใช้คำนี้นะครับ คำเดิมก็คือที่จะไปตัดจั่นมา ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในหนึ่งจั่นนะครับจะมีเมล็ดนะครับข้างในเนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วตอนนี้ตลาดของเราอย่างที่นำเรียนนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของตลาดต้นพันธุ์อยู่นะครับ แต่ว่า เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่สกลนครนะครับ เกิดพายุฤดูร้อนนะครับ แล้วก็ที่สวนของเราเนี่ยปลูกในลักษณะของการยกร่องนะครับทำให้เกิดการล้มของต้นไปบางส่วนนะครับ เราก็เลยได้จั่นของภูพานเฮคุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ มันจะได้แต่ดอกที่ร่วงมาทำชา แต่ตอนนี้เราจะได้ชา ซึ่งผมเคยทดลองไปแล้วนะครับ มีคุณภาพดีอร่อยมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาผ่าสาธิตนะครับ ให้กับ สมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮได้ชมกันนะครับว่า ในการผ่าทำชานั้นเขาทำอย่างไรนะครับตัวนี้เราก็แล่ลงไปนะครับ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อให้มันได้ออกง่ายๆนะครับ ผมก็จะผ่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะแกะออกนะครับ จั่นแก่ๆนะครับ จั่นแก่ๆเนี่ยจะให้ กลิ่นหอมของชาเหมือนโสมมากนะครับ เห็นไหมครับ สวยเลยนะครับ สวยเลย ครับ นะครับ ภายในของเขานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือจั่นคุณภาพดีนะครับ จั่นคุณภาพดีนะครับ กลิ่น ออกโสมนะครับ กลิ่นเหมือนโสมเลยนะครับ สรรพคุณ ดีต่อร่างกายนะครับ จากการศึกษางานวิจัยของต่างประเทศนะครับ นะครับ จั่นหนึ่งจั่นหนึ่งนะครับ จะได้ผลผลิตที่เป็นผลออกมาจำนวนหลายร้อยลูกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ ไปทำผลิตภัณฑ์โดยการนำไปตากนะครับ ตากผึ่งแดดนะครับ ใน ในตู้ตากลมร้อนของเรานะครับ แล้วก็จะได้ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นจั่นที่แห้งนะครับ เมื่อแห้งเสร็จแล้วนะครับ ทางสวนของเรา นำเข้าเครื่องบดนะครับนำเข้าเครื่องบดนะครับ จากนั้นก็จะนำมา บรรจุซองนะครับบรรจุซองเป็นซองชาคุณภาพดีนะครับ ใช้ในการชงนะครับ ตัวนี้ก็ อย่างตัวนี้นะครับเราใช้ ชงนะครับใช้ชงอยู่นะครับ น้ำชาที่ได้นะครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสรรพคุณในเรื่องของการดูแลสภาพกำลังนะครับของท่านหญิงและท่านชายนะครับ เราจะได้กลิ่นสัมผัสของชานะครับ หอมหอมละมุนเลยนะครับ หอมละมุน เหมือนกับกลิ่นของโสมนะครับ รสของเขาจะหวานนะครับ ออกกลมกล่อมนะครับ แล้วก็ ชุ่มลงไปในคอนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับสรรพคุณของเขาเหลือร้ายเลยครับ ตัวนี้ก็นำเสนอให้กับสมาชิกครอบครัวชาวภูพานเฮของเรานะครับ ใน ต่อไปนะครับเราอาจจะแบ่งขายให้กับสมาชิกของเราในบางส่วนนะครับ ที่จะได้ชิมชาส่วนนี้นะครับ ก็ติดตามต่อไปนะครับว่าทุกท่านจะได้ชิมชา ร่วมกับผมในชุดนี้หรือเปล่านะครับ